ถ้าจิตยังไม่สงบ ยังไม่เป็นสมาธิ มันมองอะไรจะไม่เห็นตามความเป็นจริง ความจริงอย่างหนึ่ง แต่จิตก็จะไป มองอีกอย่างหนึ่ง เพราะจิตถูกหลอกลวงมา หลายภพหลายชาติ เพราะฉะนั้นต้องทำสมาธิให้เป็น อย่าขี้เกียจ อย่าขี้คร้าน นั่งสมาธิภาวนานะ ให้ทำไหว้พระแล้วสวดมนต์แล้วนั่งสมาธิ1 ชั่วโมงอย่างต่ำ แค่นี้จะทำไม่ได้เหรือนั่งเฉยๆเหรอ เพราะว่าบวชแล้วต้องปฏิบัติ เพราะอยากฉลาด ให้นั่งสมาธิเป็นซะก่อน บัดถึงจะมีปัญญา ปัญญามันถึงจะเกิด สติทำให้เกิดสมาธิ สมาธิทำให้เกิดปัญญา สมาธิทำให้เกิดสติ สติทำให้เกิดปัญญา มันอยู่ด้วยกันนั่นแหละนะ สามอย่างนี้นะ มันหนีห่างจากกันไม่ได้ สติ สมาธิ ปัญญา ปัญญามันมีอยู่ ปัญญาธรรมดา ตามปัญญาของโลก ปัญญาของคน แต่ปัญญาของสมาธิ ต้องเกิดจากสมาธิ มันถึงจะเป็นปัญญาที่จะพ้นโลก คือเข้าใจความจริงของโลก สมาธิมันจะทำให้มองเข้ามาเห็นกายเห็นใจตัวเอง ปัญญาจริงๆก็คือให้เห็นกายกับใจอันนี้ เนี่ยปัญญาแท้ ปัญญาเทียมก็เห็นแต่โลกภายนอก เห็นเขาเป็นเขา เห็นเราเป็นเรา แต่ปัญญาจริงๆมันจะมาเห็นกาย เห็นจิต เห็นรูป เห็นนาม เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ปัญญาจริงๆ แต่ปัญญานี้จะเกิดได้เพราะสมาธิ สมาธิจะเกิดได้ก็เพราะมีศีล เพราะนั้นศีลนะ พระเณรก็ต้องดูศีลนะ รักษาให้ได้ ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆ ไม่มีศีลเลยนะ มันมีศีลเป็นขอบเป็นเขต แต่พระเณร พระเถร เณรชี มีศีลเป็นขอบเป็นเขตหมด ใครไม่มีศีลนะ ไม่มีทางมันจะเป็นสมาธิได้หรอก ศีลไม่มี สมาธิมันก็ไม่มี เรื่องมันเยอะ ศีลไม่มีสมาธิจะมีได้ยังไง สมาธิไม่มีปัญญามันก็ไม่มี จะมีได้ยังไงล่ะ มันเป็นขั้นเป็นตอน ถ้าปัญญาไม่มี มันก็เป็นไง มีแต่ปัญหาแหละสิบัดนี้ ศีลไม่มี สมาธิไม่มี ศีลไม่มีก็ปัญหามันเกิดแล้วล่ะ สมาธิไม่มีก็ปัญหาทางใจเกิด ปัญญาไม่มีก็ยิ่งปัญหาทุกอย่างลุมอยู่ตรงนั้นแหละ ปัญหามันเกิดทุกที่ทุกทาง ปัญญาไม่มี แก้ปัญหาไม่ได้ ถ้าปัญญามีค่อยแก้ปัญหาได้